อานาปานสติ ละเสียได้ซึ่งความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้พิจารณาเห็นอารมณ์ ว่าไม่งามในกายอยู่ จงเข้าไปตั้งอานาปานสติ ไว้เฉพาะหน้าในภายใน จงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ในสังขารทั้งปวงอยู่เถิด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลาย พิจารณาเห็นอารมณ์ว่า ไม่งามในกายอยู่ ย่อมละ ราคานุสัย ในเพราะความเป็นธาตุงามได้ เมื่อเธอทั้งหลายเข้าไปตั้งอานาปานสติ ไว้เฉพาะหน้าในภายใน ทำเป็นที่มานอนแห่งวิตกทั้งหลายในภายนอก อันเป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นย่อมไม่มี เมื่อเธอทั้งหลายพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ในสังขารทั้งปวงอยู่ ย่อมละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกขุผู้พิจารณาเห็นอารมณ์ ว่าไม่งามในกาย มีสติเฉพาะในลมหายใจ มีความเพียรทุกเมื่อ พิจารณาเห็นซึ่งนิพพาน อันเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง ภิกขุนั่นแล ผู้เห็นโดยชอบ พยายามอยู่ ย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง ภิกขุนั่นแล ผู้อยู่จบอภิญญา สงบระงับ ล่วงโยคะเสียได้แล้ว ชื่อว่าเป็นมุนี